เอ้ยของมันตู้อยู่ข้างโอ่งบ่สิว่าเด้
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วว่าติ
<laughs> เห็นแล้วติประกาศหินเนี่ยพี่รุ่นอันนั้น
ปูน ของเรากำลัง
บางทีดิบบ่
มันครับพี่น้องเอ้ยแหม
เช่นสิ เอากระดูกออกเด้อพี่น้องมันกระดูกมันแข็งโพด
ครับพี่น้องเอ้ยผักแค่ครับ
ที่เด็ด
ทีเด็ด
ผักกินขาด
อ่ะกำลังคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกแค
นี่ กินหลักกินแค่เพิ่นว่าลงไปแล้วครับ ผักสวนครัวสามสวนโอ้ยแต่แซ่บสุดหอมมันห่วยบาดข้าวเบียร์พี่น้องเอ้ย
สาม
อ่อมกบครับพร้อมใส่ผักกะแยง พร้อมใส่บักบวบครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสีแลงๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยลมว่อยๆเพิ่นว่า หัวลมยาวเพิ่น บู๊ยนี่แต่เพิ่นเว้าดอกพี่น้องเอ้ยได้เว้านำเพิ่นซื่อๆดอก <laughs> เว้าก็เว้าบ่ถูกเนาะเจ้าก็สิว่าเดะเนาะอ่ะบรรยากาศครับพี่น้องตอนสีแลงๆเด้อพี่น้องเอ้ยสามโมงประมาณสามโมงล่ะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าแล้วครับมาฮอดรอบหนึ่งแล้วพี่น้องฝนแต่ว่าก็บกไปแล้วครับถ้ามาอีกรอบหนึ่งก็พอได้หว่านปุ๋ยก็สิพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้กินได้ทาน ข้าวกำลังเขียวครับจากซุ่มแน่แล้วล่ะหันมาอีกรอบหนึ่งก็พอดีมับพี่น้องเอ้ย
เมืองของสิบ่
เนี่ยผมเมื่อ
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับวัยรุ่นอิสานบ้านน้อยครับ พอดีมีของฝากของต้อนนี่ มีหยังนอสมสมปอง
งามค่ะ
ตัวหนังสือไหม
เนาะ ว่ามันคู่มันเป็นคู่บ่
นางสาวสมปองแจ่มวิจักร
ผมจะ
อยู่รั
ถนนลัด
รัตน
เขต
เขตพร้อมติ
อำเภอเมือง แม่น จังหวัดยโสธร
อ่ะลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมันยังได้หันครับ
แม่ตู้ฮู้แล้ว
เอา
เนี่ย ก็ตัวคือได้ใส่เสียลาย
ห้ามบอกไม่ใช่ตู้
บูปลาดีแต่มีตัว
ห้าม
มันมันมันเขียนบอกข้างหลังพร้อม
เนี่ย
ว่า
อืมเนี่ยบ่ได้ว่าห้ามบอกแล้วยิ้มว่า หาลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้สิเป็นหยังไงนี่ครับ
เฉพาะเราหู
อันเดียวไปเขียนข้างหลังมันบ่
แน่จังซี่แหล้วบอกว่าห้ามบอกว่า <laughs> อ่ะ ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมีหยังอยู่ในนี้ครับ
มันคือลังน้อยจันละปังแต่
โอ้ยน้อยแน่ในเพิ่นว่า
น้อยๆเขียน
หยังน้อเนาะ แม่นสมปลาคือเพิ่นว่าบ่อยู่ข้าง
นะ แน่ขนาดฮู้แล้วก็จักลุ้นอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย อ่านเนี่ยแม่มันสินบาทนี่
เอ้าวันนี้มีหนังสือพร้อมพุ่น
ปลาส้ม
อืม
ปลาส้มสองถุงนะคะ
อืม
ฝากให้พ่อรุนสี่ตัวพ่อน้อยสี่ตัว
อ๋อ
จากแฟนคลับ
มโนติ มโนที่
มโนมาโน ที่รัก ลายบ่
ไล่ ไล่บ่แม่นบ่
ไล่ให้
ที่รักลายลายนี่ล่ะเขา
ไล่ ไล่ไล่
จ้ะ
เอา
ฮะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่ซ่องจดหมายตัวนี้แหม
เออ
โอ้เมียงนี่เดี๋ยวจะไว้อยู่นี่ว่า
เว้ย <laughs> เอาทางหลังก็มีเด้อพี่รุ่นนี่แม่นหยังอีกติ
อ๋อ
ข้างหลังมีอยู่ พอหน่อยสี่ตัวรุ่นสี่ตัว
ฮะ
เอามาเบิ่งได้บัดจ้ะ
น้อย
แปดแปดสิว่าเด้
ปลาส้มหยัง
ปลาสมผสมปลามีตัว โอ้ลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย
บ่บอกเลยตัวแบบ เออ
บาทบ่
มีดมีดดู
บ่
พยานมีดถึงมือกันนี่เด้
อืม
ชกมวยไปอยู่
ยังก็มีตัวอีซกมวย
บ่
ถูกมวย
อือฮึ
เอ้ป้าตัว
เก่ามัน
ปลูกชกมวยแหม
ดึงจังซี่ก็มัน
สิขึ้นยากหาซื้อนวมให้ซั่นเนาะว่า
มีดปอดปาดออกจากกันนั่น
มันขาดแล้วล่ะ
ไหนวะ
ปลูกชกมวยไว้อยู่
ขาดแล้ว
โอ้ยปาดไม่มีโยก
ปาด
อือ
อืม
ขาด
โอ้คนมันไม่แข็งแรงเลยเนาะ
อ่ะนี่เนาะพี่น้องไว้นั่นนี่
ปลาส้ม
ต้มปลาพี่น้องโอ
ปลาสมโอ้ตัวใหญ่
เอา
้ตัวใหญ่
ปลา
จะปิ้งแซ่บเนาะ
ปลาขาวปลาหยังเหรอไปรุ่น
ครับ
จักเลยเด้อมีตู้มันอยู่ในถุง
นี่ปลาขาว
ปลาขาวปลา
เป็นพอดีพอดีเลยเบาปุ๋ย
ตะเพียนใหญ่ติ
แมนแมน
ส้มปลาเพิ่นว่า โอ้ยลมแห้งแต่พี่นี่ แต่มันลมพักลมเนี่ยแต่
อืม
เตี้ยโอ้โดดพี่น้อง แม่นแม่นบ่น้อยถุงหนึ่ง
ทีมงานเฮา ถุงหนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อ กอง
โอ้ลมแห้ง
กอง ขอเจริญเจริญขอเกี่ยวกับปลอดภัยจากโรคเบียดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีขอให้มีความสุขเจริญเจริญครับขอบคุณครับ
อ่ะผักเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ลูกโดด
สวนครัวแม่มันสินครับได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของยา
เอา
กินยังวะ
บักบวบหญ้า
พี่ว่ากินข้างบักแตง
พอตัวใหญ่
เฮ้อ
พี่เห็นบักแตงกดตัวเนี่ยเต้นอยู่โอ้บ่เป็นตะหวานแท้สะดอก
ปิดตรงมือ
ใหญ่นำกับบ่ทันวัยรุ่น
เทิงบ่าวปุ๋ยเทิงอ้ายน้อง
โอ้
เทินหายว่าสิปุ่มเขี้ยจักบาทอยู่ใหญ่นำกับบ่ทัน เฮ้อ บัดรุ่นเอามาปลูกอีกกะว่าหุ่นนี้หมดหุ่นนั้นหลังได้กินต่อจังซี่แม่วัยรุ่น
อืม
แมนอันของคุณจุมพลนี่อยู่หน้าเป็นหน่วยแล้ว
กำลังงาม เป็นหน่วยแล้วเด้วัยรุ่น
เป็นหน่วยแล้วคุณ
เป็นไงแล้ว
แม่นรอบหลังนี่ล่ะที่เราเอามาให้ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ถั่วกำลัง ขึ้นเชี่ย
อ้ายเอ้ย
รอบหลังเพิ่งรอบแรก
ใน ผักคุณจุมพลครับพี่น้อง ของแม่ตู้มันสิเป็นหน่วยแล้วบ่
ไปแล้ว
เป็นคือกันเป็นดอกแล้วคือกัน
บ่ อ๋อ
หุ่นเดียวกันล่ะ
เอ้ยของแม่ตู้อยู่ข้างโอ่งบ่สิว่าเด้
เห็นแล้วเห็นแล้วเตี้ย
เห็นแล้วติผักกาดหินเนี่ยวัยรุ่นอันนั้น
พูนพูนพูนของเรากำลังขึ้น
บุกี้ดิบบ่
เชี่ย
ลองเบิ่งบ่เสียซีเบิ่งหันบ่เผ็ดโลด
เอ้านั่นไม่บอก
ของเสียเตี้ย
อ่ะมาเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้มีเมนูครับพี่น้องมื้อนี้โศกหมานครับวัยรุ่นครับห่วยบ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้อง <laughs> ไปหาเอากินหมาน ได้สามตัวใหญ่ๆเป่งๆครับพี่น้องอ่ะ
ใส่ผักซี่น้ำบ่ปู
ใส่ใส่
อ่อมกบใส่ผักกะแยงใส่ผักซี่ลาวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันกินบ่เดี๋ยวมาหลายนี่
ว่าน่ะผัก
วันย่านบ่ได้ใส่
ปลอดสารพิษล้วนๆครับพี่น้องนี่
อันนี้กิน
ผักซีลาว
กับ
ลูกโดดผักกะแยงผักกาดหินบักบวบ
ลูกโดดนี่ต้องเอาใบมันใส่น้ำ
เป็นไงคือ
มันจังหอม
อ่ะ
พอมีหยังใส่ใบมันหอมใส่ยอดมันแม่ปุ๋ยโอ้
ห่วยใส่หอนหาดคือว่าคักปานหยังติ ส่วนผักมีตู้ครับโอ้บ่น่ะแต่อันข้างลาวกำลังเท้าเขี่ยขึ้นไปครับ กำลังจอหน่วย พริกเด้อพี่น้องทางนั้นของลาวครับกำลังงาม วางในวัยรุ่น อ๋อ
เกี่ยวอยู่ต้นหน้าไว้
โอ้กบมันคักพี่น้องเอ้ยแหม
มันทั้ง่ไข่พี่น้อง
มันพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวจะไป เอาออกพี่น้องไปแคะออกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นสินสิไปเอากระดูกออกผู้เฒ่ากินยาก
ฮะ
สิแทงปากผู้เฒ่า
มือ
ห่วงอยู่เด้พี่น้อง
ซุ่มมากหุบเขาหุบเขียวพี่น้องเอ้ย อ่าปาดมันไหมพี่น้องเอ้ย
มันมันมันทั้งมันทั้งตับเอาออกก่อน อืมผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี
โอ้
ผู้ที่แจ็คพอตแตกเขาเตี้ย
อืม แม่น
แม่มันสินสิ เอากระดูกออกเด้อพี่น้องมันกระดูกมันแข็งโพด มันสิแทงปาก แล้วจั่งสิฟัก
อ่ะข้าวเบียร์ไม่ตุ
เอา
ข้าวเบียร์ที่ไม่ตูนบ่เนี่ย
แม่นตำเที่ยหนึ่งแล้วเด้บ่าวปุ้ยอันนี้ก็สิ
เอา ตามอีกรอบสองบ่
แม่น ตำอีกรอบสองก็สิเอาเลยตำไว้ถ้าแม่วันศิลป์
โอ้ ผู้ลางคน สิว่าจะจี้เขาเฮ็ดหยังบ่สิว่าเดะเนาะ
ข้าวเบียร์เพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์ผู้ลางคนนั่นเพิ่นก็มาข้าวตำเอาเลยเด้ไปเอิ้นข้าวเบียร์แม่ว่าปุ้ย
อืม คือกันติ
แม่นอันนี้บ้านเฮาบ้านเฮาจี่จั่งซี้ว่ามันจั่งหอม
จัง
มันสิติด
นี่ครับพี่น้องเอ้ยผักแค่ครับ
ที่เด็ด
ทีเด็ด
ผักเต็มถาด
ครบสามตัวเครื่องหม้อพุ่นพี่น้องเอ้ยพร้อมผักก็อีกเต็มหม้อหม้อกอกบัดนี้
นี่ล่ะ รอกระดูกออกกัน
โอ้
เดี๋ยวมัน สิกันลงหน่อยที่รักแล้วก็
เอาฝากเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ฟักพ่อกับกระโยกกระยะ
พ่อว่าค่าเขียวนี่บ่
กะลู พ่อโคลูชิลี พ่อบ่ได้ไอ้ปุ๋ยแล้วว่าเราสิ หมายตาไว้ตะขาโอ่งก็เลยสิฟักออกจักหน่อย ผู้อื่นสิบ่ได้กินน้ำพี่น้อง
มันแสบเนาะขาอ่วงเนาะ
เดี๋ยวฟักพวงมันพวงไข่ เออสี ข้างก็น้อย
มารอให้น้ำบกครับคั่วจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมกบอ่อมกบครับมื้อนี้ อ่อมกบใส่บักบวบครับพร้อมผักกะแยงเด้อพี่น้องเด้อผักแขกพร้อม ก่อนนะเอ้ยกำลังสดครับจัดเมนูบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ข้าวเบียร์เด้อนี่พี่น้องเอ้ย กำลังคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้มันบก
เดือดได้ที่เด้อพี่น้องเอ้ยมานี่ว่าน่ะโอ้ยโบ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 อยู่
ปานนั้นล่ะติปู่
โอ้มันหยาบๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไปเลยหมดเลยนะ
เอาเลยข้าวเบียร์พี่น้องลงไป
เอาเบียร์ มันหอม
โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเบียร์มีตู้บ่ต้องห่วงครับ
ปรุงเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง เบียร์จ้ะ
อ่ะปลาแดกครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงครับทั่วน่ะจวกเข้าไปเลย
โอ้ยมันคือล่มแต่เว้ย
เออบ่เป็นหยังดอกใส่หลายแฮ่งแซ่บหลาย ผงนัวพี่น้องลงไปแล้วครับ
เดี๋ยวสิเติมน้ำ
คนจักหน่อย จ้ำซีอิ๊วจุใส่แล้วเอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปเชียงมาบ่นี่
มาแล้วว่าสิมาอยู่ เติมน้ำจักหน่อยครับ อ่า ถือผักแล้วก็ยุบลงไปอีกครับ โอ้ย กินบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิน้ำ
พริกเด้อพี่น้องบาดนี้โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แดงจึ่งครึ่งครับ พู้นน่ะ
ลูกโดด
บึบน่ะ ไผบ่มักเผ็ดครับจัดไป
ลงเลยได้แบบ
ลงเลย
ดอกแค่
นี่ ถึงหลักถึงแค่มันว่าลงไปแล้วครับ
บ่มีละ
อืม
แค่อย่างเดียว
อ่า
แค่ไหมเนี่ย
แค่
แค่นะ
อืมแค่ขาวซะด้วยอ๋อลงไป บวบไหมเนี่ยอ่า
บัว บัว
บวบคักๆเลยบวบอ่อนพร้อม
หอมไหมหอมไหม
อืมเออคักขนาดพี่น้องเอ้ย
หอม บัวหอมพี่น้อง
มีหยังอีก
ลงไป
จัดมาอีก
แย่งกันเด้อ
อ่า
กันเด้อ
แล้วก็แยงครับพี่น้อง ลงไป
ฉีกก็มี
อ่าซีลาวพร้อมหอมบัว
หอมไหมหอมไหม
อ่า
หอมนะ
อืม
ทั้งหอมทั้งแก่
ตะเละตะเละพี่น้องเอ้ย
ติดหม้อ
โอ้ยจั่งซั้นแหล้วยกถ้วยสวยเลยบัดนี้
น้ำไม่พอนะ
โอ้ยอัวรัวเลยว่ะแม่มส่ำนี้ล่ะ
เพื่อสิเอาซ้ำนี่
แนะนำอีกว่ากัน
แต่ว่า
คิดว่าสิเอาอีกบ่ปูปูมาเบิ่ง
พอดีว่ามาเบิ่งนี่เขียนโจโก้เลยเด้อพู้นน่ะ
ต้องเติมอีกแล้วมันอยู่ว่าได้สด
น้ำอีกเนาะ
นั่นเห็นบ่
แม่นอยู่
เอา
พอดีปูเห็นผักหอมมากมันกินกัน
เสียดายติ ฮ้วย
เติมกัน
ผักสวนครัวสามสวนโอ้ยเป็นตาแซ่บตัวหอมห่วยๆบาดนี้ข้าวเบียร์พี่น้องเอ้ย
วาด พี่น้อง สาม
โอ้ พู้นน่ะ
เดี๋ยวงั้นสิเพื่อน้ำออกกัน ใส่อีก
อ่ะน้ำปลาครับลงไป
น้ำปลาจังน้อยกันพี่น้อง
เอาไปรุ่นว่าบ่อยากในสดน้ำพอนะ นี่อ่อมกบสดน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่ละ
เอามื้อแซ่บ
เฮ้ยพุ่นน่ะ
แม่มหอมข้าวเก่าของหอมผักกะแยงของหอมข้าวเบียร์
อยากจะบอกเลยแล้ว
เอ้ย เอเล่เลยพี่น้อง โอ้
สิ
ยพี่น้องก็ไปตรงหัวฟดบัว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 เลย
เอาสินสิซิมกัน
เป็นไดคือแซ่บบ่
ปานปานสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บ
โอ้เฮ้ย
เอ้า
มันหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
ยังระเบิด
แซ่บบ่ล่ะพะนะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ซีมอีกบ่
บ่ไอ้ปุ้ยซิมบ่
อืม บ่ต้องห่วงดอกฝีมือพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
สิปรุงเลยบัดนี้มันสิเละเกินไป
พุ่นน่ะ
ปรุงเลยเด้อพี่น้อง
เอาปรุงปรุง พุ่นน่ะ เฮ้ยหอนซ้อนสาดพี่น้องหอมผักกะแยงหอมข้าวเบียร์ โป้งครับพี่น้องบาดนี้เออ ตายตัวตัวครับห้วยไปไสเนาะบัดนี้
เนี่ย
ซอยปูจังซี่
อ่ะส้มปลาเด้อพี่น้องมันหยังเนี่ยก็บอกกันซอยทางนั้น
ใส่นี่ติ
ปิ้งส้มปลาครับพี่น้องบาดนี้
ปลามีตัวใหญ่งาม ซีมึงแล้วคำน้อยหนึ่งโอ้อยากจะบอกคือกันเราไว้งาน
แซ่บบ่ ที่มาถามหาพริกดิบอ่ะ
คือว่าอยู่ เฮาใส่ภาพสองได้บ่
ได้เอาหยังมาจังสิ
โอ้โหผู้เสี่ยงมาพอดี
ปิ้งส้มปลาได้ป่ะปุ้ย
โอ้
ปลาเพิ่นออกมา
โอ้ปิ้งส้มปลาเด้อพี่น้องเอ้ย้
โอ ไฟลุกไฟลุกออกถอยกัน ถอยออก เอาเดี๋ยว ถอยครับ
เป็นขา
โอ้พี่น้องเอ้ย แม่นแม่นละ ความสดน้ำเพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้แซ่บ
สีอุจุพี่น้องเอ้ยหอมห่วยข้าวเบียร์บ้านเฮาเด้อพี่น้อง
พี่น้อง อือ
อ่อมกบครับพร้อมใส่ผักกะแยง พร้อมใส่บักบวบครับ
ได้หลายอย่างเลย
ผักชีลาว
ว้าวพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยคน
ฮ้อนอยู่เด้พี่น้อง
ฮ้อนก็ว่างตัว
อ๋อพี่น้อง
ซีมกันนะ
ซิม
เป็นไร
ซิมลูกโดดเด้อ
ท่านโชคดีบ่ได้ค้าตัวว่าพี่น้องเอ้ย อืม เป่ากัน
เป็นได
นี่ก็ไปทำหน้า
นี่ของมัน
เปิ้นแล้ว
หอมผักกะแยงหอมผักชีลาว
โอ้ยครับ
<laughs>
นี่
ส้มปลากระป๋องกัน
ที่เด็ดที่เด็ด
ทีเด็ด
โอ้ไง
เป็นไดปัว ฮ้อนว่าสิว่าได้เนาะ โอ้แซ่บแซ่บ
ปลาน้องนี่ก็ ของเจ้าแม่ยุ่ม
สมปอง เพิ่นฝากมาให้
เอาปีนี้ก็ส้มปลา
ตรงนี้
น่าสิว่าสมยงติเฮ้อเฮ้ยหยังเกาะอัน
แม่ยุ่ม
แม่ยม
โอ้ไงพี่น้องเอ้ยมา
ดิบแล้วดิ
กาแฟกาแฟกาแฟพี่พี่มานั่งพี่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 อะไรเพิ่นแล้วลูก คือว่าท่านเราจีเด้อพี่น้องกาแฟนี่ว่าท่าน นั่นเนี่ยแม่นได้เห็นกล้องมั่ง
นั่งดีๆไปนั่งดีๆโอ้ไปนั่งดีๆ
นั่งลงนั่งลง อืมอืมอืม นั่งลง
มีอากาศ เป็นยาง
อะไรนะกล่องเลย
เออ โอ้ ผู้อมกบครับ
มันเรื่อง
นั่งเอาหมูยังแม่ลูกนั่งลงนั่งลง ไปหาหนูบ่ได้ ข้าไหลกับ สองสามตัวเขา นี่นะ เลยพอดีน้ำเสนอพี่น้องมือคนเดียว นอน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 
ตัวนี้เพียง สองสาวคิดธุระเด้อพี่น้องเอ้ย
แก้ม ไปสองสอง
อืม อืมเขาลาบเขา ลงลูก อืม
ตามจุด เนาะ
นี่ก็ เออแต่ไม่มุ้งตัวหน่อยบ่เอาไปตองแล้วเหนียวเลยแล้วเนี่ยเสียบๆคนนี้ มีสุพักแมงของไฟเปียก
โอ้ยเป็นดอก
จ้า แม่
ประมาณเด้อ
บางที
โอ้เอาอันลูกโดดหลายคักแต่เป็นรุ่น
บ่แม่นมันไงบักพริก
อืมไม่เลย
ว่าแม่นส่วนใส่ลูกโดด เห็นนอนๆบ่แม่นบ่เผ็ดเด้
มันแซ่บพริกไหม โอ้ว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องเอ้ย
คือดังหินเลย
เออมันขึ้นดังไหมเบา
แต่สมองเจ้าจ่าหมดแล้ว
มันตอนนี้เป็นขวบเป็นหยัง ยิ่ง
อืม
อันนี้ก็กัด
อืม
เขาตัดแม่เขากินบ่
มันบงแบบ
ครับแปลไปประตู
เลยไป
อืม บอกมองก่อน
บงไว้ฝนตกมาสองมือพี่น้อง
ลูกเปื่อย
อำหับเลย
ถึงว่าบ่งามบ่ใหญ่
บ่
มันนึ่งละ
ซึม ไปแว่ดิ นั่นคือกันตาย
ยุบอยู่
อยู่ บ่
ประมาณนี้ อืม
เอาเผ็ดๆจักหน่อยค่ะปุ๋ยซิมเบิ่ง
มันเผ็ดอยู่บ่ เผ็ด เผ็ดออกมาว่า เราจะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุบอนที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ